มานะคะ
พุทธปันศรีผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยฉะเชิงเทรา
กีฬาสพอ่าสพมนะคะ กีฬาสพม รวมโรงเรียนนะคะ ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ตามมาด้วยโรงเรียนบางน้ำเปรี้ยววิทยาครับ ผู้จัดการทีมนายธนพลธรรมรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบางน้ำเปรี้ยววิทยา
มาแล้วนะคะเชิญธงโดยบังฟากอฟนะคะ
สิบสอง ทีมแรกนะครับอยู่ในสาย A ครับ
ถือป้ายนะคะ
สิบสอง ทีมแรกอยู่ในสาย
มองไม่เห็นหน้า
A ครับ
ตะมุตะมีดีนะเธอมีท่าตรงท่าแหมมีท่าเดินสับเท้า
ผ่านไปแล้วเราไปสู่สาย B นะครับสาย B
นะคะ
ทีมโดยโรงเรียนหมอนทองวิทยา
มีท่าสับเท้าด้วยนะคะ หมอนทองวิทยานะคะ หมอนทองวิทยานะคะ
นักเตะลากฟันมาแล้วนะครับ
เออ อืม
ผู้จัดการทีมคือนายใหญ่เพชรยิ่งผู้อำนวยการโรงเรียน
อื ม น่ารักนะเธอ
หมอนทองวิทยา
เดี๋ยวเดี๋ยว เราไปนั่งกันนะคะ คนน่าจะเยอะอีกแน่นอนเลย
ผู้จัดการทีมนายยศวรรณจันทร์ศรีผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาราชรังสรรค์
เดินเข้ามาแล้วนะคะ เดินเข้ามาแล้ว วันนี้คือคืนนะคะ น้องๆเยอะมากเลย มีขบวนพาลงพาเหรดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ อ่า ขบวนพาเหรดวิทยาราชรังสรรค์นะคะ
และตามมาด้วยโรงเรียนไผ่แก้ววิทยา ผู้จัดการทีมนางสาวปนัดดาอภิชาสิริกุลผู้อำนวยการโรงเรียนไผ่แก้ววิทยา
อ่า ที่ไหนสนามสุบินค่ะ สนามสุบินนะคะ โอ้ ขออนุญาตสักครู่อ่ะ กล้องแนวนอนค่ะ กล้องแนวนอนนะคะ ดูได้ไหมคะหรือว่าต้องนอนอีกฝั่งหนึ่ง
และตามมาด้วยโรงเรียนเบญจมพลศึกษาชั้นสายวิทยา ผู้จัดการทีม
มาค่ะมา
นายวินิจฉัยแก่นทองผู้จัดการโรงเรียน
แข่งสี่โมงค่ะแข่งสี่โมงอื่นนิ่งมากเลยนะคะ
สุขภาพพลานามัย
ของเรานี่คือกระจุกกระจุก
ที่แข็งแรง ความมีวินัยความสามัคคี
นะคะ ดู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 
และน้ำใจนักกีฬา
ของเราเขาเรียกกระจุก
ซึ่งล้วนเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเยาวชนไทยในศตวรรษที่
กระหยุ่งกระหยิง
ยี่สิบเอ็ด ผมขอชื่นชม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา